สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผมในช่อง NKgaming ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Revelation Mobile นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมาทำอีเวนต์ต่อนะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาก็คือเป็นของเมืองหลวงเนาะซึ่งของรางวัลเนี่ยก็จะได้ตามนี้นะครับของรางวัลหลังจากเราทำทุกภารกิจเสร็จแล้วนะ ภารกิจแรกครับผมก็จะเหมือนกับที่ผ่านๆมาแต่ว่าจะยากกว่านิดนึง นะครับตรงที่ว่าเวลา refresh เนี่ยมันจะไม่ได้สี่ช่องบ่อยนะส่วนใหญ่จะได้เป็นสามนะครับ อย่างอันนี้ขาด strength นะครับ อ่าพอขาด strength เนี่ยขั้นต่อไปเนี่ยผมก็จะมาเลือกตัวที่มันบวก strength ถ้าเพื่อนๆ random มาแล้วมันขาดพรสวรรค์ด้าน int เนี่ยก็มาเลือก int ขาดอันไหนก็เลือกอันนั้นนะครับผมอย่างของผมเนี่ยมันขาด strength ผมก็เลยมาเลือก strength นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับผมสแปมไปเลย จริงๆอันนี้เอา stat รวมก็ได้นะเพราะว่า มันอ่า strength เนี่ยมันมาแบบดีเยี่ยมแล้วตรงเนี้ย อืม เรียบร้อยครับผมผ่าน อ่าต่อไปนะครับผมก็จะข้ามมาด้านล่างก่อน อ่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นหาสิ่งของเหมือนที่เราเคยหากันนะครับ อ่าสิ่งของเนี่ยก็ คลิกไปก่อนนะครับผมอยู่แถวนี้นะ แล้วก็เป็นใยแมงมุมนะครับ อันนี้เอาออก ก็จะเจอสมุด แล้วก็เป็นอ่าตุ๊กตานะครับ อ่าเอาป้ายตรงนี้ออกนะครับผมเอากระดานตรงนี้ออก ก็จะเจอเป็น เอ่อ เครื่องดื่มนะครับ สุดท้ายเนี่ยอันนี้จะหายาก ซึ่งตอนแรกที่ผมหาเนี่ยหาไม่ได้นะผมต้องไปดูในกลุ่มนะครับผมในกลุ่ม Facebook เนาะเลยเจอคนที่เขามาโพสต์ไว้นะฮะ ก็จะเป็นอันนี้เป็นพื้นฝุ่นตรงนี้นะครับผม นี่เรียบร้อย อ่าสองอันนี้คือไม่ยากครับ แต่ว่าอันที่ยากนี่คือตัวนี้ทดสอบผจญภัย อันนี้ค่อนข้างที่ยากนะครับเพราะว่ามีสี่กิจกรรมให้เราเล่นเลยแล้วก็จะเป็นกิจกรรมที่เป็นหมากกระดานอ่ะสอง สองกิจกรรม ก็เลยจะยากหน่อยนะครับผม อ่าตรงแรกจะอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่าซึ่งก็จะมาทำไล่ไปนะครับทีละอันนะ อ่าไอ้สามอันแรกเนี่ยจริงๆผมทำ มาแล้วเนี่ยผมทำได้ ทำเองได้เนาะแต่ว่า อันหลังๆเนี่ย ไม่ไหวจริงๆครับเลยต้องไปขอดูว่าเขาทำกันยังไงในกลุ่ม อันที่สองนี่ก็ลากขึ้นมาเลย แล้วก็ อันที่สามเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานนะผมตอนทำครั้งแรก เพราะว่ามันวนแล้วมันมันงงนะ อ่ะโอเคครับผมเสร็จ สำหรับอ่า quest แรกแล้วมันมีทั้งหมดสี่อันนะครับสี่ quest มาถึงกิจกรรมที่สองนะครับผมอันนี้จะไม่ยากครับก็คือเป็นการไปเก็บลูกบอลแสงเนาะโดยเขาจะให้เราขับเครื่องบินไปเก็บนะครับ อ่าแบบนี้อันนี้ก็คือไม่ยากครับสามารถเล่นเองได้สบายๆ โอเคดังนั้นอันนี้ผมจะข้ามไปเลยนะครับผม เก็บครบสิบห้าลูกครับผมก็จะผ่านอันนี้คือ ไม่ยากนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอ่าเราจะวิ่งไปที่เมืองนะฮะ เขาจะให้เราวิ่งไปที่เมืองเป็น quest ซึ่งก็ไม่ยากเหมือนกันเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันอ่าวิ่งไปตรงไหนอะไรยังไงแล้วเราจะวิ่งไปทางไหนได้บ้างนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะ skip ข้ามไปเลย กิจกรรมที่สามนะครับผมจะให้เราวิ่งไปตรงนี้ครับแสงที่เมืองซึ่งมันวิ่งได้สองแบบนะครับที่ผมเคยวิ่งนะก็คือวิ่งไต่ตรงนี้ขึ้นไปครับ ไต่ขึ้นไปแล้วก็เลาะไปด้านบนนะครับตรงนู้นแล้วก็อ้อม หรือว่าเราจะวิ่งอ้อมด้านนี้ก็ได้ หรือว่าเพื่อนๆมีวิธีการวิ่งที่มันถึงเร็วกว่านี้ก็สามารถทำเองได้นะครับผมแต่ว่ายังไงเนี่ยเราทันอยู่แล้วนะครับถ้าวิ่งอ้อมไปทางด้านขวาเนี่ยมันจะไวกว่านะแต่ว่า มันจะมีจุดที่ถ้าเรากระโดดพลาดนะครับผมมันจะจบเลยนะฮะ อ่าก็เลย มาทางนี้ด้านซ้าย อันนี้ยังตกเลย ลงด้านล่างก็ได้นะครับผม ไม่ต้องไต่แบบผมมานะถ้ามันพลาดแล้วมันจะเสียเวลานะครับแบบตะกี้นี้ เนี่ยครับถ้าเกิดเรามาด้านนี้จากข้างข้างขวาเนี่ยมันจะไต่มาอย่างนี้ครับแล้วก็อ้อมขึ้นมาข้างบนตรงนี้ ได้เหมือนกัน อ่าต่อไปครับผมอันนี้ครับผมอันที่ค่อนข้างที่จะยากนะ อ่าพอมาถึงอันสุดท้ายตรงนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะฮะ ซึ่งผมก็ไปดูไปขอมานะครับผมจากเพื่อนใน Discord นะครับเขามาโพสต์ไว้เนาะ ก็วนมาตามเลยนะครับผม อ่าเรียบร้อยหนึ่งอันเราก็ไปอันต่อไปครับ อ่าเรียบร้อยครับผมเสร็จ ทั้งสามอันแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่าพอเราทำถึงตรงนี้นะครับผมก็คือจบแล้วนะฮะสามารถที่จะรับของตรงนี้ได้แล้ว ซึ่งผมก็รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ว่านิดนึงก็คือว่าพอเรากดตัว quest ตรงเนี้ยมันยังสามารถไปต่อได้นะ ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะเล่นต่อได้นะครับผมก็สาอ่ามันเหมือน bug หรือเปล่าไม่รู้นะ อันเนี้ยมันคือมันกดแล้วมันสามารถเล่นต่อได้เนาะ ตรงนี้แต่ว่าคือผมมาทำคลิปเนี้ยเอาแค่ของรางวัลตรงนี้พอนะครับผม ดังนั้นคลิปนี้ก็จะจบประมาณเท่านี้นะครับผม อ่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ